It's a real tragedy.
ออยไม่มาเหรอ
ไม่มา
มันติดอะไรอยู่ติดร้านแผ่นเหรอ
ได้ ทุกครับสวัสดีครับ
มาเปิดอะไรเนี่ย กล้อง HD เลยทีเดียว Full HD เลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ซูมเข้าไปถึงรูขุมขน
พอแล้ว
อ๋อไม่ใช่
ไม่ได้ถอนมาด้วยอย่านะ
เอาจริงดิอันไหนขอดูหน่อย
โอ้โห
เอาแล้วเจ้าของงานอยู่ไหนครับ
อยู่บนเวทีครับ
โอเคไปต่อดีกว่า ทำอะไรกันอยู่วะ
อยู่บนเวทีครับ
พี่ขอสวัสดีครับ
พี่คิวสวัสดีครับ ตอนนี้ผมยังออกไปคุยไม่ได้
ถ่ายวิดีโออีกแล้ว
ในที่สุด Independent Sky เราก็มานะ
ถ่ายวิดีโออีกแล้ว
ไม่เห็นแพตตี้เลย
ครับว่าไงครับว่าไงครับ ถ่ายอะไรครับถ่ายอะไรครับ
S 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 S.
คือลายเซ็นของแต่ละคน
ไป มิมี่
จ๋า แย่ลูกง่ายแล้วเนี่ย
ได้
แย่ลูก
หุบปาก นี่แค่ยังไม่ได้พูดหุบปาก
ไม่หกไม่หกไม่หก
โอเค หุบปาก หุบปาก
ทำไมคน
หุบปาก พิกาจูสวัสดีครับพี่ก็สวัสดีครับ พิกาจู พิกา ปิกาจู
อะไร
อ๋อพี่ออยพี่ออยสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
พี่ออยมานั่งเหงาเลยคนเดียวนี้
ออยบอกแล้วบอกเล่นร้านแพดอยู่ไงที่บ้านเบื่ออยากมาบ้าน
ส่งมาคอมาแทน
ฝากเรื่องนี้ ถึงออยแน่ ได้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้ขอบคุณครับ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
Really?